อุ้ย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 จะกระโดดขึ้นมาได้เหรอไม่มีทางครับผมนะตรงนี้ไม่มีทางขึ้นได้นะครับผมนอกจากว่าฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็วิ่งอ้อมมานะครับผมนะเออเนี่ย โอเคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนกันด้วยเลยด้วยกันนะครับผมนะวันนี้ก็อยู่กับผมครับ AonglyTV เหมือนเดิมนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็มาอยู่เกม Ark Mobile โหมด Brutal กันอีกเช่นเคยนะครับอ่าสำหรับวันนี้นะพี่ก็จะพาน้องครับไปเข้าถ้ำเยตินะครับเพื่อไปเข้าแบบ ทับฟาร์มเวลนะครับผมยิงเยติอะไรงี้นะผมนะฟาร์มเวลเอาเวลเยอะๆนะครับผมสำหรับสายฟรีนะเออซึ่งพี่ก็สายฟรีเหมือนกันนะครับผมนะเราเดี๋ยวเรามาทำกันว่าเราจะทำเวลขึ้นได้กี่เวลนะครับผมวันนี้ผมจะทำการเก็บ Explorer Note แค่อันเดียวนะครับผมนะตรงหน้าถ้ำเอ่อเยติข้างในนี้นะครับผมนะมันจะมีอันนึงนะครับผม ซึ่งผมไม่ได้เติมเลยนะสักบาทเลยนะเกมนี้บอกเลยสายฟรีครับผมเพราะว่าผมไม่มีตังค์เติมนะฮะ
Okay.
เออสุดยอดมากเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเราไม่รอรอช้าผมนะเดี๋ยวเราเข้าไปเลยเข้าไปกันเลยดีกว่านะผมโอ้โหลิ้นพันกันเรียบร้อยนะผมครับผมนะเดี๋ยวผมจะแนะนำจุดบั๊กที่เขานิยมกันนะครับผมในการฟาร์มเวลตรงนี้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรา
Okay.
เข้าไปกันเลยนะครับผมเนี่ยมันจะเป็นจุดข้างหน้านี้เลยผมจะเก็บแค่ Explorer Note นะครับไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลยนะครับผมสายฟรีเท่านั้นนะครับผมนะสายฟรีเท่านั้น โอเค อ่าล่อมาเลยนะผมล่อมาให้มันข้ามมาฝั่งนี้นะครับผมนะอ่าให้มันลงน้ำตรงนี้นะครับผมพวกหมาพวกอะไรงี้นะครับ โอเคไม่ต้องกลัวครับผมเพราะว่าหมาผมเนี่ยมีชุดเกราะตีบวกเอ่อ ความคงทนเอ้ยไม่ใช่ความแข็งแกร่งเนี่ยโอ้โหเป็นพันเลยนะครับผมอ่าเราต้องหนีออกจากตรงนี้ให้ได้ก่อนนะครับผมโอเค อ่าเดี๋ยวเราจะล่อเข้ามาฝั่งนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวเราจะไปเก็บ Explorer Note ฝั่งนั้นกันนะครับผมนะล่อเข้ามาฝั่งนี้ก่อนนะครับ อ่าไอพวกค้างคาวอะไรงี้นะครับผมต้องระวังกันด้วยนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราจะวิ่งไปฝั่งนั้นเลยนะครับผม อ้าวยังมีอีกตัวหนึ่งนะครับผมยังมีตัวหนึ่งยังไม่ได้มาผมเราต้องอ้อมใหม่นะครับผมนี่อ้อมใหม่อย่างนี้เลยนะครับ อ่าโอเค โอเคประมาณนี้นะผมนั่นเลยเราจะวิ่งไปเก็บ Explorer Note กันนะผมให้ไวเลยนะครับ โอเคนี่ Explorer Note อยู่ตรงนี้นะครับผมโดดลงไปเลยนะครับผมเก็บนะครับผม อ่าแล้วก็ขี่ม้าเลยนะครับผม โอเคฮะ ตอนนี้เวลผมน่าจะบวกเป็นคูณสองแล้วโอเคนี่เป็นตัวผมเนี่ยเป็นเวลคูณสองแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาฟันกันเลยนะครับผมนี่ เวลจะได้ขึ้นเท่าไหร่ครับผมเดี๋ยวดูกันครับผมเราต้องขี่ม้าฟันนะครับเออห้ามลงจากม้านะครับไม่งั้นเราจะตายในทันทีนะครับผม เพราะผมยังไม่มีชุดเกราะให้ตัวเองนะครับผมนะเออ ผมเอาชุดเกราะให้ม้าใส่ไปก่อนนะผมซึ่งมันเป็นสูตรในการฟาร์มเวลอย่างนี้นะครับผมโอเคตายหมดแล้วนะผมนะพวกค้างคาวอะไรงี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามายิงพวกเยติอะไรงี้กันนะครับผมอ่าอ่าตอนนี้เวลผมก็อัพแล้วนะครับผม โอเคฮะเป็นไง ง่ายอยู่นะครับผมนะง่ายอยู่นี่ เดี๋ยวต้องดูให้ดีนะครับผมว่าว่ามันจะขึ้นมาได้ไหมอ่าตรงนี้มันขึ้นมาไม่ได้นะครับผมโอเคข้างหน้ามีค้างคาวด้วยนะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวยิงไปเลยนะครับผมนะเดี๋ยว Explorer Note เราหมดนะครับ เราต้องรีบยิงเลยฮะ นี่ยิงใส่หัวเข้าไปเลยนะผมอ่าตรงนั้นไม่น่าจะมองเห็นเรานะผมไอ้ค้างคาวตรงนั้นนะครับ นี่โอเคฮะ ยิงฟรีไปครับผม นี่ยิงฟรีไปเลยครับผม อ่านี่คือการฟาร์มเวลแบบสายฟรีนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้กี่เวลนะครับผมวันนี้ แนะนำให้น้องๆทำแบบพี่เลยนะครับผมถ้าน้องๆไม่ได้เติมไม่ได้อะไรแบบคนอื่นนะครับโอเค นี่ โอเคฮะ ซึ่งตอนนี้พี่เล่นตั้งแต่พี่เล่นเกมมาเนี่ยผมพี่ยังไม่เคยเติมเลยสักบาทนะผมพี่ดูใน YouTube เอานะผมนะวิธีการทำอะไรหลายๆอย่างนะครับโอเคนี่ มา อันนี้พี่ก็ได้สูตรมาจากคนอื่นนะครับนะไม่ใช่สูตรของพี่เองนะครับ มาบอกต่อกันน้องๆสัวว่าอย่างนี้มันดีจริงครับผมนะไม่ต้องเสียตังค์ไปซื้อแบบ God Mode มาเพิ่มเวลเองนะครับเออแล้วก็ซื้อแบบคูณสองคูณสามอะไรงี้นะผมนะอือหือ เราเก็บแค่ Explorer Note ที่มีในเกมนะครับผมนะเป็นระบบที่มีในเกมนะครับ โอเคตอนนี้เวลผมก็น่าจะเด้งขึ้นหลายเวลแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันทีหลังนะผมว่าว่าเวลเวลเราจะขึ้นเท่าไหร่นะครับผม อ่ายิงไปเลยฮะ ผมต้องรีบยิงครับเดี๋ยว Explorer Note ผมหมดนะครับซวยเลยนะครับผม <laughs> มีโอกาสแค่ครั้งเดียวฮะเออ ยิงไปเลยฮะ ลูกซองผมแรงมากครับผม ไอเยติตัวนั้นเดี๋ยวมันก็ว่ายมาเองครับผมตรงนี้มันขึ้นไม่ได้นะครับผมนะอ่าวิ่งเข้ามาทางนั้นเป็นทางเข้าแล้วผมวิ่งเข้ามาแล้วก็โดดมาฝั่งนี้แค่นั้นเองนะครับผม อ่าโอเคโห ทำไมตัวนั้นมันติดบั๊กอะไรอย่างนั้นวะเนี่ย อืมยิงถึงไหมเนี่ย <laughs> เออมันจะไปไหนแล้วนะครับผม จะไปไหนแล้ว โอ้โหแม่งวิ่งหนีผมแล้วนะครับ โอ้โห ยิงตูดยิงตูด นี่โอเคมันว่ายมาแล้วนะครับผมโอเค โอ้ตายยากจังเลยนะผมมันอยู่ไกลนะฮะ โอเคตายแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราออกเข้าถ้ำใหม่นะครับผมนะเพื่อที่จะฟาร์มเวลกันรัวๆเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้กี่เวลนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะรีบออกจากถ้ำเลยนะครับผมอ่าหมาตรงนี้ โอเคช่างมันครับผมสามตัวนะเดี๋ยวออกเข้าใหม่เอานะครับผม โอเคฮะมันจะเกิดอย่างนี้แหละนะครับผม โอเค นี่มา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 นะครับผมออกจากถ้ำมาแล้วนะครับแล้วก็เดินเข้าไปใหม่เลยนะครับผมนะ โอเคครับเดินเข้าไปใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเวลคูณสองเรายังไม่หมดนะครับผมนะนี่ น่าจะฟาร์มได้ประมาณสองครั้งละมั้งนะครับผม โอเคเดี๋ยวมาดูกันโอ้โหสัตว์เยอะเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยแหลกมากนะครับผมสัตว์มาเยอะนะครับ <laughs> ผมอัดคลิปด้วยแหละนะครับผมนะ นี่ ผมจะวิ่งล่อไปอย่างนี้ก่อนนะผมให้มันลงน้ำไปก่อนนะครับ เออให้มันอยู่กระจุกกันหลายๆตัวก่อนโอ้โหทำไมกระตุกมากต้องขออภัยด้วยนะครับน้องๆมันกระตุกอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เครื่องมันร้อนมากนะครับผม โอเคมีแต่หมานะผมมันยังไม่มีเยตินะครับตอนนี้ เอาค้างคาวก่อนก็ได้นะผมกับหมานะ <laughs> มีเท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นนะครับผมนู่นนู่นหมาอยู่ฝั่งนู่นก็มีนะครับผม โอเคไม่เป็นไร นี่นี่ฟันไปเลยฮะ โอเคฟันไปเลยครับผม โอ้โหเลือดมันเยอะเกินนะไอ้พวกนี้ค้างคาวเขาก็ให้เวลเยอะเหมือนกันนะครับ โอเคน่าจะหมดแล้วใช่ไหมโอ้ยังไม่หมดนะครับผม โอเคเอาหมากัดเอาก็ได้นะครับผมเออ มันไอ้นี่แล้วผมผมผมได้เก็บดักไปแล้วนะผมต้องเอาอันนี้ฟันเอาก็ได้ โอเคยังมีหมาอีกตัวหนึ่งครับผมอยู่ตรงนั้นนะเดี๋ยวผมจะไปเอาหมาอีกตัวนั้นมาก่อน โอเค มานี่ดิ นี่มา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 นี่นะครับผม <laughs> เอ็กซ์เลอร์โน้ตผมกำลังจะหมดแล้วว่ะทุกคนโอเค เราจะได้แค่สองครั้งนะผมในการลงถ้ำครั้งนี้นะครับ โอเคนะนี่ โอเคเราจะลงมายิงกันเลยนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจหรือว่ากลัวหมามันโดดลงมาจากข้างบนนะครับผมเราต้องขี่ม้าขี่ม้าแล้วก็ยิงไปเลยก็ได้นะครับผมนะแต่ผมมั่นใจมากครับตอนนี้อืม นี่ จะได้แบบมันๆนะครับผมมันๆยิงมันๆหมาเยอะพอสมควรนะครับ หมามันตายง่ายกว่าเยตินะครับผมนะเออเวลเยอะด้วยนะครับผมแต่เยติเนี่ยจะให้เวลแบบคูณเยอะกว่านะครับ โอเคยิงไปเลยฮะอันนี้คือสายฟรีนะครับผมนะฟาร์มเวลอย่างนี้เลย หรือถ้าเราไม่ต้องเอาเอ็กซ์โนตเราเข้ามายิงในนี้ก็ได้เวลเหมือนกันนะครับผมนะแค่ต้องขยันนิดนึงนะครับขยันกว่า คนอื่นนิดนึงนะครับผม อ่า โอเค เราต้องเล่นให้เยอะกว่าคนอื่นนะผมเพื่อที่จะได้เล่นเก่งกว่าเขานะครับเออมา นี่โอเคยิงไปเลยครับผมไอหมาพวกนั้นให้มันว่ายไปตรงนั้นเลยนะครับผมเดี๋ยวมันก็ว่ายมาเองนะครับ <laughs> เออเอออะไรอะไรนี่ตายไปครับผม โอเคหมาตัวนี้มาแล้วอ้าวลูกกระสุนลูกซองผมหมดแล้วนะครับ ทีนี้ทำไงดีครับผมโอเค crossbow ผมยังอยู่นะ ผมจะใช้ crossbow ในการยิงเอาก็ได้นะครับ โอเคลากกระสุน crossbow มาใส่ เอ่อไอ้นี่ผมเอาไปลง dungeon มาผมลูกซองนะเออมันก็เลยหมดนะครับผมนี่เป็นไง โอเค dungeon ที่ผมลงไปคลิปแรกเออไม่ใช่คลิปเมื่อกี้นะผมนะเออคลิป part ที่สิบห้านะผมโอเค ทีนี้ก็ตายหมดแล้วนะผมตายหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เวลเท่าไหร่นะครับผมเอ็กซ์โนตอนนี้ผมก็กำลังจะหมดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งไปเลยแล้วกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาอัพเวลกันนะผม นี่ฮึบ โอ้ขึ้นมาห้าเวลเลยนะครับผมนะ อุ้ยเวลสี่เวลสี่สิบขึ้นมาห้าเวลนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะอัพเป็นเอ่อทางด้านของ stamina ไปก่อนนะครับผมเอ้ยอัพอะไรดี สตา stamina สองโอเค damage ประมาณนี้ เป็นเลเวลสี่สิบห้าผมนะแล้วก็อีกครึ่งหนึ่ง เอ็กซ์ พี นะผมนะ เออเนี่ย เราสามารถฟาร์มได้แบบอย่างนี้เลยนะผมนะเออเป็นไงเดี๋ยวเอาเข้าถ้ำใหม่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เวลถึงสี่สิบหกไหมนะผมนะแบบไม่มี Explorer Note นะครับโอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ไปครับเออลูกกระสุนลูกซองมาอีกแล้วนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมอุ้ยหมาผมเวล up ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยผมนะอ่าอัพเป็น damage ไปนะผมอ่าอันนี้อันนี้เป็นหมาเอ่อเลเวลโคตรโหดเลยนะผมนะผมจับในถ้ำเยตินะผมเอ้ยไม่ใช่ผมเอาชิปออกมาซุปเอานะผมนะในถ้ำเยติเออผมก็มันลืมทำคลิปให้น้องดูเลยนะครับผมเออโอเคเดี๋ยวเราเอาไว้ part หน้าแล้วกันผมนะเออ <laughs> part หน้าเราไปจับหมาถ้ำเยติกันไปนะครับผมโอเคล่อเข้ามาเลยนะครับผม อ่า อันนี้เพิ่งตื่นครับผมนะเสียงก็เลยจะ อะไรนิดนึงนะผมนะแบบปั่นๆนิดนึงนะเสียงอ่ะเออ <laughs> นี่ล่อมาเลยครับผม ล่อมาเลยล่อมาเลยสายฟรีก็ฟาร์มอยู่กันอย่างนี้นะครับ นี่ล่อมาเลยฮะไม่ต้องกลัวครับผมนะ อ่าล่อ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  ตรงนี้ไม่มีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา วิ่งกลับไปนะครับผมตรงนี้ให้เขาจมน้ำนะครับผมอ่าผมจะใจร้ายนิดนึงนะเออ <laughs> ในการฟาร์มวิวเนี่ย <laughs> เอาหมาจมน้ำนะผมเอาหมาจมน้ำนะครับโอเคมาอีกครั้งคราวนะครับผมใส่มันเลยนะฮะ ฟันไปเลยครับผม อ่า โอเค นี่ฟันไปเลยฮะเขาก็จะตายเองเขานะครับผมอ่า มันจะตีโดนหมานะมันจะไม่ตีโดนเรานะครับผมนะนี่จะเป็นข้อดีของเอาสัตว์เข้ามานะครับผม อ่า ผมเข้ามาตัวเปล่ายังก็ตายห้าเวลแค่นี้นะครับผมน้องๆโอเค เดี๋ยวเรามาฟาร์มเวลกันนะครับผม มา อุ้ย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 จะกระโดดขึ้นมาได้เหรอไม่มีทางครับผมนะตรงนี้ไม่มีทางขึ้นได้นะครับผมนอกจากว่าฝั่งนู้นนะครับผมแล้วก็วิ่งอ้อมมานะครับผมนะเออเนี่ยไม่ไม่มีทางขึ้นได้ผมนะตรงนี้นะครับผม อ่า ไอหมาตัวนี้มันก็ลอยอย่างนี้แหละนะครับผมนะ <laughs> มันขึ้นมาไม่ได้หรอกนะผมเอาสักเวลสี่สิบหกไหมนะครับผมนะเออ มากำลังจะเด้งแล้วผมเวลกำลังจะเด้งแล้วนะครับ นี่ยิงไปเลยยิงไปเลยนะครับผม อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบผมผมเกือบโดนมันกัดนะฮะเออถ้าโดนมันกัดทีเดียวก็ตายแล้วนะครับผม นี่ผมยังไม่มีเกาะดีๆนะครับผม <laughs> มีแล้วนะผมนะแต่ว่าผมยังไม่มีเหล็กครับนะครับ <laughs> โอเคปิวไปเลยไอหมานะครับผม นี่ นี่โอเค นี่นี่นี่ยิงไปเลยนะครับผมยิงฟรี นี่เหมือนว่าฝึกยิงลูกซองอ่ะเออเหมือนว่าฝึกยิงลูกซองนะครับผมนะ ไม่ต้องกลัวครับน้องๆเออนี่ถ้าเรามีทริคดีๆอย่างนี้นะครับผม อ่าดูพี่เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผมนะ <laughs> นี่แต่คำหยาบอะห้ามเอาเป็นตัวอย่างนะน้องๆเออคำหยาบนี่มันเป็นตัวของพี่เองนะครับผมนะ พี่เคยพูดเคยชินอย่างนี้แล้วนะครับผม <laughs> โอเค โอ้ยเวล up แล้วนะผมนะถ้าจะเวลสี่สิบหกแล้วครับตอนนี้ สุดยอดเลยฮะเพิ่มขึ้นมาหกเวลเลยนะเป็นไงสำหรับสายฟรีนะผมนะส่วนเวลเนี่ยมันก็จะขึ้นยากไปเรื่อยๆนะครับผมอืม ต้องมีสักวันแล้วผมนะที่ผมต้องเติมนะครับผมนะเกมนี้นะครับผมนะ เออจะได้แบบไอ้นี่ขึ้นไปแบบ สูงนะนะ เวลจะได้ขึ้นสูงๆนะครับผมโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาอัพเวลกันนะผมนะ ขึ้นเวลอะไรด้วยโอ้ขึ้นเวลสี่สิบหกครับผมมาโอเคกับอีกครึ่งหนึ่งนะครับผมนะ โอเคครับผมเป็นกันบ้างฮะสำหรับคลิปเกม Ark Mobile ในวันนี้นะวันนี้พี่ก็สอนน้องๆมาฟาร์มเวลกันนะผมนะเออเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพี่จะขอเวลาไปฟาร์มเวลก่อนนะผมนะขอตัวไปฟาร์มเวลก่อนนะผมนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะผมแล้วก็ผู้เล่นสายฟรีทั้งหลายนะผมนะโอเคกำลังใจให้ครับผมสู้ๆครับผมบ๊ายบายครับ